Someday they said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby.
ของเจ้าสาวพร้อมแล้วนะจ๊ะ มาแล้วจ้า
Maybe I can
ดังๆ
I know that I love some more than a little
ที่เลย กระโดดคู่หลังนี่เลยกระโดดไม่มีแรงนะ
I knew I loved before I met you. I turned the key to build you mine. I knew I loved you before I met
เอาไหนขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยจ้า
my life.
เฮ้ย โอเค
Everything I was waiting, only the sense of completion. In your eyes, I see the missing pieces. Getting cold, I can go for my way home. I know that it hurts now more than a little crazy, but I believe I knew I loved you before I met you. I knew I met you. I have been waiting all my life.
เอาไหนขอเสียงเด็กอายุไม่ถึง20หน่อยแล้ว ครับใจครับใจ มาขันหมากเชิญเลยครับขันหมาก สินสอดสินสอดรอคิว สินสอดเชิญด้านหน้านะครับ หาถ้วยให้รอคิวก่อน เชิญครับเชิญพี่เล็ก ผู้เชี่ยว เชิญ พี่เล็กขออนุญาตแป๊บนึงครับพี่เล็ก มาเชิญครับเชิญ ฝั่งนี้เป็นไงฝั่งนี้
เจ้าบ่าวนั้นเป็นประเทศไทย ตรงนี้คือประตูแรก ดำรงชัยนะ ดังนั้น ตรงนี้ก็อยากจะบอกว่า มีอะไรที่จะถามเจ้าบ่าว
มาครับมา มาครับมาเชิญครับเชิญ ไม่ต้องนานมากนะครับพี่เล็กขออนุญาตบอกสิ่งด้วยนะครับผม อ่ะประตูแรกครับว่าไง
อยากจะถามเจ้าบ่าวว่า อันนี้เทสความทรงจำนะคะว่าจะจำเจ้าสาวได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้
ได้อยู่แล้วเจ้าบ่าวเรา
จะเป็นภรรยาแล้วอ่ะ
ได้ที่
จำหูเจ้าสาวตัวเองได้ไหมคะ
<laughs> เอาจำหูเจ้าสาวตัวเองได้ไหมเอา
เดี๋ยวมีให้เลือก
ให้เลือกให้เลือกให้เลือกเฮ้ยแต่ตายแล้ว <laughs> เอามาสี่หู
สี่หู จำหูเจ้าสาวตัวเองได้
อ่ะชี้ชี้ชี้ ชี้
ภาพแรกเหรอ
ภาพแรก เฮ้ยต้องมีตัวช่วยไหมหรือยังไงนะ
ได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนคำถามหรือยังไงได้ไหม ภาพแรก เป็นคำตอบ
ชัวร์ไหม
ทองกับเงินนะ
เฮ้ยนี่ทองกับเงินเลยเหรอครับแม่
ทองกับเงินนะถ้าไม่ได้ตอบช่วยดูก่อน
ครับ ภาพแรกจริงไหมเป็นคำตอบ เป็นคำตอบ
ยังไงเจ้าบ่าวก็ต้องถูกนะถ้าไม่ถูกไม่ได้นะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับ โอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอนโอ้โหเท่าแก่แจกทองด้วยเอาประตูที่สองมีอะไรครับประตูที่สอง
มีค่ะ
ยังไงครับ
อันนี้จะเป็น แต่งงานแล้วก็ต้องมีเบบีใช่ไหมคะการเราก็ต้องบริหารเอวสักหน่อย
เอาบริหารเอวนะ เจ้าบ่าวเอวหน่อยพี่เล็กพี่เล็กขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยให้เจ้าบ่าวบริหารเอวซะหน่อยพี่ เขาไหนเรียกมา
ตัวแทน
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนจานมาบริหารเอวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อย
เป็นแบบว่าอยากให้บริหารเอวแบบ บริหารเอวเป็นชื่อขนิงนะคะแล้วก็เป็นเจ้าบ่าว เป็นชื่อด้วยนะคะตัวแทนแม่ค่ะ
เอาตอนแรก
เดี๋ยว
อะไรคันนิ้ง
ในฐานะที่ลุงแจกมันหนักเหลือเกินเงินกับทอง
ครับ
ลุงอยากเข้าไปเร็วๆเอาท่าง่ายๆที่เจ้าบ่าวใช้กัน
ลองดูลองดู
ไม่ค่อยได้ใช้
ลองดูลองดูคอควายคอควายคอควาย คอควายคอควายเขียนคอควาย คอควายลากลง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 ลากหัวลงลากหัวลงอันนั้นขึ้น สระอะสระอะสระอะ สระอะ สองตัวโอเคนอนหนู
ใช่
นอนหนูนอนหนูนอนหนูอันนั้น สระอีสระอีสระอี งองู เอาไม่เอกตะวันมับ เอาไปเท่าแก่เท่าแก่นิดนึง
รู้สึกคนปิดจะดูแต่เจ้าบ่าว ดูแต่ข้างล่างเผื่อไว้ให้เจ้าสาวเขาบ้าง โอเคโอเคอ่ะเริ่ม ทองมันหนักเหลือเกินวันนี้ โอเค
เอาประตูต่อไปลูกประตูต่อไปมีอะไรบ้างประตูต่อไป
เพื่อทดสอบความแข็งแรงของวันนี้นะคะพี่เกมวิดพื้นสัก10 ครั้ง
เอาขอวิดพื้นหน่อยโชว์ความแข็งแรงหน่อยมาถือให้ถือให้โอเค10 ครั้ง เฮ้ย10 ครั้ง10 ครั้งป๋า ได้โอ้โหสบายมากอยากได้เมียพร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 9 10โอเค เฮ้ยมีแถมด้วยแถมด้วย ยังไง
โอเคนะ
โอเค
มึงมีแถมด้วยนะ
ยังไงไอ้นี่ นี่ยังเร็วเลยนะแม่
เอาไม่ลูกเลย
แม่อันนี้ยังเร็วเลยนะแม่ขึ้น
หลังบ้านนะ
เฮ้ยแม่กูขึ้นแล้วแม่กูขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ไหน ต้องอันนี้ต้องถามแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะโอเค
ได้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ลุงก็หนักเหลือเกินอยากให้จริงๆเลย
ประตูสุดท้ายมาประตูสุดท้าย
อันนี้ประตูสุดท้ายละ
เอาประตูรองประตูรองประตูรอง
ค่ะก็เห็นเมื่อกี้ว่าพี่เกมใช้กำลังไปเหนื่อยละอยากได้ยินแบบพลังปอดว่ารักเจ้าสาวแค่ไหนขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
รักรักบอกรักบอกรักดังๆ
รักคะนิ้งนะครับ
ได้ยินไหมคะนิ้งได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
รักคะนิ้งนะครับ
ยังได้ยินไหมได้ยินแต่แวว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  อีกนี่ถามไง
เธออย่าเพิ่งเอาเปรียบกัน ต้องให้ฝั่งทางนู้นตอบด้วยว่า ได้ยินแล้วครับ
ว่าได้ยินแล้วค่ะไหม อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งถ้าได้ยินแล้วตะโกนมาเลยนะ1 2 3
รักคะนิ้งนะครับ
ได้ยินไหม ได้ยินแล้วโอเค
รู้สึก
ไมค์อีกสองตัวอยู่ไหนครับไมค์อีกสองตัว ประตูสุดท้ายประตูสุดท้าย
วันนี้เป็นวันสำคัญของเจ้าสาวนะครับคิดว่าเจ้าสาวอยากได้ยินคำว่าอะไรมากที่สุด
วันนี้เป็นวันที่เราจะ แต่งงานอ่ะคิดว่าเจ้าสาวอยากได้ยินคำว่าอะไรมากที่สุด คำไหนก็ได้ที่อยากได้ยินที่อยากส่งให้เจ้าสาวได้ยินนะครับผม
วันนี้เจ้าสาวสวยมากครับ
วันนี้เจ้าสาวสวยมาก โอเคไหมครับเจ้าสาว ยังไม่โอเคโอ้วันนี้ถ่ายรูปอยู่เลยครับผมอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เจ้าสาวเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะบอกคำนี้วันนี้ที่เจ้าบ่าวอยากจะบอกนะครับคือคำว่า
วันนี้เจ้าสาวสวยมากเลยครับ
ได้ยินไหมครับ อีกทีหนึ่ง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 
ยังไงนะคะไม่
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะ
วันนี้เจ้าสาวสวยมากเลยครับ
นี่
ตอบรับกันดีมาก โอเคโอเค
อ่ะผ่านนะครับผม รบกวนไม้ลอยเมื่อกี้นะครับน้องคิงอยู่ไหนครับของไม้ลอยสองตัวเมื่อกี้นะครับผม ไม่ผ่านเลย โอ้นี่ล็อกไว้แน่นขาไม่ให้ไปเลยใช่ไหมโอเคโอเคไปแล้วเชิญนะครับเชิญด้านในเลยนะครับผมมาขึ้นรถขันหมากแล้วก็ทีมงานเจ้าสาวนะครับรับด้วยรับด้วย
รับถึงว่าทำไมเสียงแปลกๆตกใจหมดเสียงคิดว่าเสียงไม่ออก
อันนี้เอาขึ้นรถแค่อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงข้างในแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ ขันหมากของเราก็รับแล้วนะครับอย่าลืมไปถ่ายกล้วยกับอ้อยนะเจ้าสาวถ่ายกล้วยกับอ้อยด้วยนะครับไปถ่ายด้วย อ่ะ ตัวเดียวแล้วใช้ตัวเดียวแล้ว อ่ะนี่ครับต่อไป ญาติผู้ใหญ่นะครับญาติผู้ใหญ่ที่ <laughs> เป็นญาติกำนันแน่ๆโอ้
When the night has come
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพิธีมั่นกันก่อนนะครับช่วงนี้ นะครับ
is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't
อ่ะนี่ครับ
be afraid.
ได้เลยจ้ะน้องอีกตัวนึงก็ได้เนาะโอเคน่ารักมากเลยนะครับผม อ่ะนี่ครับฝั่งเจ้าสาวก็รอต้อนรับนะครับรอต้อนรับฝั่งเจ้าบ่าวอยู่นะครับผมนี่ครับในช่วงเช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับนี่ครับ
Stand by me, stand
นี่ครับขบวนขันหมากก็มาถึงแล้วในพิธีครับตอนนี้
If the sky
เนี่ยบรรยากาศอบอุ่นตั้งแต่ ข้างนอกนะอย่างร้อนเลยนะครับแต่พอมาทำไมเข้ามาข้างในทำไมบรรยากาศอบอุ่นไม่รู้ยังไงนะครับผม นี่นะครับอบอุ่นมากอบอุ่นมาก
should crumble to the sea, I won't cry.
นี่แหละครับเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีตรงนี้นะครับใช้เวลาตรงนี้ทำ นั่นแหละครับจะได้คือเดี๋ยวช่างภาพของเราจะจัดเตรียมให้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆช้าๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่างภาพของเราจะจัดเตรียม ขยับนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะครับถ่ายภาพก่อน ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยนั่งกันก็ได้นะครับ นี่ครับใช้เวลาตรงนี้ เนี่ยน่ารักที่สุดครับมองกล้องนะครับยิ้มด้วยยิ้มด้วยวันนี้ happy นี่ครับ mini heart นิดนึงได้ไหมครับ mini heart นิดนึงวันนี้วันแห่งความรักอันนั้นแหละครับนี่ ยิ้ม
And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me.
นี่แหละครับใช้วิธีตรงนี้ใช้เวลาตรงนี้ นี่ครับ เท่าแ